สวัสดีครับ คลิปนี้ วิธีซอยผมด้วยกรรไกรนะครับ ซอยด้วยกรรไกร โดยใช้หวีซอย กับใช้มือคีบตัดนะครับ ใช้หวียกซอยและใช้มือคีบตัดนะครับในทรงเดียวกันนะครับ อาจารย์วันดีจะทำให้ดู2วิธีนะครับ การเก็บงานนะครับ อันนี้เก็บงานด้วยหวีนะครับ เป็นผมทรง เปิดข้างหลังทุยเป็นทรงทุกวันนี้ก็เรียก two block นะครับเป็น undercut มีผมคลุมลงมานิดหน่อยเรียก undercut ได้นะครับ นะฮะ ไม่ใช่รองทรงมาตรฐาน มีผมคลุมลงมามีผมปกคลุมลงมาเป็นเปิดข้างเปิดในเปิดข้างหลังทุยก็เรียกทรง two block นะครับทรงนี้ทุกวันนี้ เช็คปลายผมนะครับ แบ่งลงมา3ชั้นนะครับ ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ด้านหลังก็เก็บปลายผมนะฮะส่วนที่เกินออก เกินทรงที่เราเปิดไว้นะครับใช้หวียกขึ้นไปตัดเลยนะครับ ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับแบ่งผมลงมา1ชั้น กรอบผมตั้งแต่ด้านหลังจนถึงด้านหน้าเลยนะครับแบ่งผมลงมาแถวแรก ใช้กรรไกร สอดเข้าไป งัดขึ้นมาใช้หวีช้อนขึ้นมายกตัด แล้วก็ ลงหวีชั้นต่อไปลงมายกตัดเหมือนกันครับ อันนี้คือใช้หวีแทนมือนะครับ ใช้หวีแทนมือคีบตัดนะครับ วิธีซอยผมทรงนี้เก็บงานทรงนี้ก็ ใช้วิธีนี้ครับใช้ได้แทบทุกทรงนะครับใช้หวียกตัดแทน มือคีบ นะด้านข้างด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ทีนี้ก็จะมาตัดด้านหน้านะครับ เสยขึ้นไปก่อนแล้วก็แบ่งผมลงมานะครับ ฉีดน้ำให้เปียก แบ่งผมลงมาแล้วก็เก็บกรอบหน้านะครับให้ได้รูปเข้ากับด้านข้างที่เราตัดไว้ ยกขึ้นตัดแบบนี้ผมจะออกมาเป็นผมสไลด์นะครับข้างหน้าจะไม่เป็นม้าทื่อๆนะครับ นะยกขึ้นตัดช่อที่1แล้วก็ช่อที่2นะเก็บปลายผมเรียบร้อย แล้วก็เก็บผมด้านบนลงมานะครับเชื่อมลงมา ยกแทงทีละช่อละช่อนะครับ เกี่ยวผมขึ้นไปยกทีละแถวละแถว3แถวนะครับ ซ้ายขวากลาง เสร็จเรียบร้อย มีเสยขึ้นไปเก็บงานตรงด้านบนนิดเดียวนะครับ ด้านหลังขึ้นมาเชื่อมด้านบนเก็บงานนิดนึงก็จบแล้วนะครับทรงนี้ นะครับเก็บปลายผมเชื่อม เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับวิธีซอยผมทรง two block สำหรับผมทรงนี้นะครับ อันนี้ถ้าใช้ วิธีใช้มือคีบซอยนะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับจะใช้หน้ามือนะครับเป็นตัวคีบถ้าเวลาตัดด้านข้าง ใช้หน้ามือเป็นวิธีตัดนะครับเช็คปลายผมออก เป็นผมทรงเดียวกันนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้วิธีไหนตัดนะครับจะใช้หวียกตัดหรือจะใช้มือคีบตัดได้หมดนะครับเอาที่เราถนัด บางครั้งก็ใช้ทั้งมือทั้งหวีนั่นแหละครับเพราะว่าบางจุดที่ผมสั้นๆมือเราคีบไม่ถึงก็ต้องใช้หวี ใช้ได้หมดนะครับเราถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นใช้ผสมผสานกันได้นะครับ นะครับนี่ใช้หน้ามือนะครับถ้าเวลาเราตัดด้านข้าง ตัดด้านข้างจะใช้หน้ามือ ถ้าตัดด้านบนส่วนมากก็จะเป็นหลังมือนะครับ ดูนะครับ เก็บทีละชั้นละชั้นเหมือนกันครับทำแบบเดียวกันกับที่เราตัด เอาหวียกตัดเมื่อกี้เนี่ยนะ ถ้าใช้มือคีบตัดตัวนี้ก็จะแบ่งชั้นขึ้นนิดนึง พอใช้หวีเวลาเรายกก็จะไล่ระดับได้เยอะนะครับเวลาเรา โยกหวียกขึ้นไปตัดจะตัดได้ทีละเยอะกว่า นะใช้มือคีบตัดก็ตัดทีละเล็กน้อย ต้องแบ่งชั้นตัดนิดนึง เก็บงาน ด้านข้างแล้วก็มาด้านหลังแล้วก็ข้างซ้ายข้างขวาทำเหมือนกันแล้วครับ ก็แบ่งผมขึ้นไปก่อน แล้วก็แบ่งชั้นล่างลงมา ถ้าผมแห้งก็ฉีดน้ำเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อผมจะได้เท่ากัน เส้นที่ยัง ไม่เรียงเส้นหรือยังยืดออกไม่ตรงเท่ากันบางครั้งผมลูกค้าพันกันอยู่แล้วผมอยากโศกจะได้ดึงให้ผมให้ได้ระดับเท่ากันและตัดออกมาผมจะได้เป็นทรง เราจะเช็คผม ว่าสวยไม่สวยอีกครั้งหนึ่งตอนเราไดผมแห้งแล้วนะครับ ถ้าสวยแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรก็จบ นะเก็บปลายผมทำเหมือนกันนะครับใช้หวียกตัดกับใช้มือคีบตัดผมก็ไปออกมาเป็นทรงเดียวกันนั่นแหละครับ ทั้งหวีทั้งมือใช้ผสมกันได้นะครับบางจุดผมสั้นๆมากๆนี่มือเข้าไม่ถึงนะครับต้องจำเป็นต้องใช้หวีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ให้เป็นทั้งสองอย่าง นะทุกวันนี้เรียกทรง two block นะครับมีผมคุมมาลงมาประมาณนี้ สมัยก่อนเรียกเปิดข้างหลังทุยเป็นทุกวันนี้จะเป็น undercut เป็น two block เรียกได้หมดนะครับ ถ้าหวีแสก70 30ก็ เป็น comma two block comma เรียกได้หมดนะครับอยู่ที่เราอยากจะเรียก ลูกค้าก็เรียกอยากเรียกยังไงก็คือถ้าทรงออกมาก็คือ ขอดูรูปขอดูทรงที่เขาต้องการดูผมลูกค้าที่มา ตัดออกมาแล้วให้ลูกค้าโอเคถูกใจประทับใจก็ ผ่านแล้วครับ นั่นแหละครับคือ ถ้าผลงานเราออกมาถูกใจลูกค้าประทับใจลูกค้า นั่นแหละครับคือเราตัดผมดีแล้วครับ เช็คผมนะครับ นี่จะใช้หน้ามือตัดนะครับ แต่เวลาตัดไปด้านบนก็จะใช้หลังมือนะครับ เก็บปลายผมด้านหน้า ลงมาทีละชั้นละชั้น ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ ฝาก กดติดตามทาง ช่องแอปแดงด้วยนะครับชื่อเดียวกันนะครับอาจารย์วันดีสอนตัดผม ขอให้ทุกๆคนเพื่อนๆทุกๆคน เฮงๆรวยๆนะครับสุขภาพแข็งแรง นะด้านบนเราก็เช็คขึ้น ช่วงนี้จะใช้หลังมือตัดแล้วนะครับเวลาเราอันนี้เช็คปลายผมนะครับ เช็คปลายผมไปหาด้านหน้าเชื่อมด้านบนแล้วก็ด้านบนก็เชื่อมไปหาด้านหลังนะครับทำเป็นกลีบส้มไปด้านหลัง ด้านหลังก็ตัดไปประมาณ3แถวนะครับแถวกลางซ้ายขวา เช็คผมถ้าหลุดจากมือเราไปแล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับถือว่าผมตรงนั้นเป็นผมที่พอดีไปแล้ว ตัดเฉพาะส่วนที่เกินนะเวลาเราเก็บงานเช็คงาน จะเริ่มตรงไหนจบตรงไหนก็คือทุกช่อต้องมาเชื่อมกันมาลัดกันหมดนะครับเวลาเราตัดผม จะเริ่มช่อไหนก่อนก็ได้เพียงแต่เราตัดเสร็จแล้วเราต้อง ให้ผมเชื่อมกันทุกช่อ เวลาเป่าเซตไดทรงมาแล้วก็จะได้เข้ารูปเข้าทรง เวลาลูกค้าไปสระผมเองจะได้ดูแลง่ายผมก็จะได้เป็นทรงไม่มีปลายผมที่เกินแล้วกระดกออกมานะฮะ แล้วก็เป่าแห้งเซตทรงดูนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าตัวไหนไม่สวยแล้วก็มาเก็บงานได้ถ้าสวยแล้วก็โอเคครับอันนี้อาจารย์ตัด คิดว่าพอดีลูกค้าถูกใจแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นทรง คือวิธีการตัด ด้วยกรรไกรนะครับซอยด้วยกรรไกร ในคลิปนี้จะมีคลิปเต็มเลยนะครับวิธีการตัดการซอยเดี๋ยวอาจารย์จะไปลงไว้อีก ด้วยนะครับวิธีการตัดด้วยปัตเตอร์เลียนด้านข้าง ทรงนี้อาจารย์ขึ้น ด้วยหวีจบเลยนะครับ น่าจะขึ้น หวีอันเดียวแล้วจบเลย จะหวีเล็กอันเดียวจบ เป็นทรงแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็เรียกทูบ็อกนะครับทรงนี้ ก็เท่ๆนะครับลูกค้าต้องการข้างล่างเนียนๆนวลๆ แต่เวลากันให้มีจอนิดนึงอาจารย์ก็จะตัดเป็น หวีเล็ก ตัดรอบหัวจบเลยนะครับขึ้นขวาจบซ้าย เดี๋ยวจะมีคลิปลงมาให้ดูนะครับวิธีการตัดโดยปัตเตอร์เลียน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูจบคลิปด้วยนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับอาจารย์จะหา อะไรที่อาจารย์ถนัดมาลงไว้ให้ทิ้งไว้ให้ดูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ